สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าวฮักนะ Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา ตำแซลมอนครับพี่นี่ ตำแซลมอนครับพี่น้อง เบิ่ง ตำปลาส้มตำแซลมอนโอ้ยคือสีส้มครับพี่น้องโอ้ยแบบพริกลอยเอามาผักกับผักแก้มพี่น้องได้หมากอันงูเงี้ยวมานะครับหมากงูเงี้ยวผักซี่นะครับผักกรอบกับผักโหระพา <laughs> บรรยากาศในมื้อแลงครับมืดค่ำคล้อยแล้วพี่น้องตะเว็นกำลังตกดินมามันสิมืดก่อนมาสู่หม่องสู่บ่อนแบบลอยพริกเลยอืมเมนูนุ่งแขวอืมโอ้ยตอนใหญ่ตอนน้อยใต้ไฟแล้วพี่น้องเจ้าเจ้าแล้วย้านมืดอืมใส่โหระพาเข้าไปจวดมาเลยอืมยำอิหยังเนาะบัดนี้จึบจึบ <laughs> อืมตอนใหญ่ๆพี่น้อง สีส้มงามๆ พอเอามาลงในนี่ออกเป็นสีช้ำๆครับ อื้อหือ หือ ตำแซลมอนกับผักชีเบิ่งก่อนนะ มันสิเป็นจั่งใด อืม เข้าท่าคือเก่า <laughs> โอ้ มาหลายเนาะทางนั้น ฮอดยามเพิ่นพี่น้อง ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ ยามขับรถนำที่นำทางก็ได้ เป็น เป็นหมู่เป็นหมู่เด้พี่น้อง หลายแรง อืม หน้าต้องกับไฟ นวลอุ้มหุบเลยพี่น้อง <laughs> อืม ได้ผักชีมายุบ ได้ผักชีมาใส่นำก็เข้าท่าพี่น้อง อืม สิจามก็บ่จามบัดนี้ โอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง อืม ผักชี กรอบดีครับ อืม เคี่ยเม็ดบักพริกออกก่อน ผักโหระพาพี่น้อง เพิ่มความเผ็ดสุดยอดเลย อืม บรรยากาศยามแลงพร้อมพี่น้อง ยาม ยามค่ำยามแลง กำลังพอดี ไต้ไฟเอาเด้ อื้อหือ ยำอิหยังน้อบัดนี้ แหน่ขวกๆบัดนี้ น่าจะอยู่ในพริก แต่กี้บ่จักว่าแซลมอนนี่เป็นแบบใด เพิ่นกินแบบใด ไปซื้อแบบเพิ่นนั่นแช่ฟรีซน่ะพี่น้อง แบบนั้น <laughs> บ่ได้ บ่เป็นตากิน บ่ว่าบ่าวท้าวเอามาซาซิมิเด้อ ถ้าไปเฮ็ดแนวอื่นก็น่าจะโอเคอยู่ อืม เม็ดพริก ทับไว้เบิดได้เพียง <laughs> เม็ดพริก ใส่จนมืดจนค่ำเนาะพี่น้อง อืม เอา มันติด <laughs> มันติดก็ออกจักหน่อยนะครับ เอาแสงอาจสิหลายแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเริ่มค่ำเข้าค่ำเข้ามืดเข้ามืดเข้าเบิ่งทางหลังเอา ทางหลังนี่แนมบ่เห็นนะครับ เป็นสระน้ำนี่นะเอาพี่น้อง เต็มครับพี่น้อง เต็มแล้วก็มีหญ้า อิหยังล่ะ เขาเอิ้นหญ้า มีหญ้าป้องนำนะครับ หญ้าป้องแล้วก็มีผักเกษตรเป็นต้นแหน่ ลอยแหน่นะครับ ปกไว้คลุมไว้ พอได้เป็นอาหารปลา ปลาก็กินดีดีครับพี่น้อง ตอดอยู่มอบๆๆๆอยู่ <laughs> เอ่อ ฝนมาก็บ่ไปนะครับ เพราะว่ามีแหล่ง แหล่งอาหารอยู่นี่นะครับ แม่นบืนไปก็บ่มีหม้องอยู่หม้องกิน <laughs> เอา มื้อนี้มืดค่ำนะครับ เอาจนมืดจนค่ำนะครับ กินไปเรื่อยๆจนค่ำแบบ คือหมายความว่ายังเห็นทางหลังเนาะ ตอนกินทีแรก กินไปกินมาเริ่มหายแล้วพี่น้อง ทางหลังเริ่มหาย อ่า เหลือแต่ไฟทางหน้า อาจสิส่องอาจสิเหลื่อมแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหยัง มันอยู่ทางเทิงเทิงหัวบ่าวท้าวนี่ล่ะ เอา จักตั้งจั่งใดพี่น้อง เพิ่น เพิ่น เพิ่นตั้งเป็น เพิ่นก็เฮ็ดงามเนาะ บ่าวท้าวเฮ็ดบ่ค่อยเป็นดอกกับฟืนกับไฟ มาเป็นปีสองปีแล้วพี่น้อง ลองไฟนี่ ตั้งจั่งใดก็แบบบ่ บ่งาม แบบเป็นร่มส่องก็บ่ได้ แบบเป็นกลมๆก็คือเก่า <laughs> เอาก็ว่ากันไปนะครับพี่น้อง เคยไผเคยมัน เพราะว่าหยังบ่าวท้าวเคยถ่ายแบบวางปึ๊บแสงธรรมชาติใส่โลดแบบ <laughs> บ่ต้องไปปรุงแต่งนะครับ อันนี้ก็ต้องมีจักหน่อยเพราะหยังมันมืด <laughs> มันค่ำมันยามมื้อแลง ฟังเสียงนะครับ บรรยากาศรอบข้าง เสียงนกฮ้อง เสียงแมงฮ้อง เสียง อ่า เขียดตาแอ๋ เขียดตาปาดฮ้องนะครับ เสียงไก่ เสียงหยังแหน่ฮ้อง นี่คือบรรยากาศบ้านๆนะครับ พี่น้องที่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานต่างจังหวัดต่างประเทศแหน่ ฟังบรรยากาศแบบนี้นะครับ อาจสิหวนคิดฮอดบ้านเนาะ ต่างเบิ่งคลิปบ่าวท้าวไปนำเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็ต่างเบิ่งคลิปบ่าวท้าวไปนำนะครับ หาแนวกินมาฝากพี่ต้อนน้องนะครับ หาบรรยากาศบ้านๆเฮานะครับ เอามาให้พี่น้องได้ฟัง ได้สัมผัสนะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้ก็มันสิมีถ้าอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เครื่องอำนวยความสะดวกมีเบิดครับพี่น้อง ถนนหนทางมีเบิดนะครับ เสียงรถเสียงลายามมื้อคืนดึกๆดื่นๆก็มีแล่นนะครับ นะ แต่กี้นี่เงียบ ธรรมชาติก็คือธรรมชาติ ไปหันมานี่ก็ปั่นจักรยานนะครับ บ่มีรถมีลา นะ อันนี้คือวิถีชีวิตแถวบ้านบ่าวท้าว เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต้อนน้อง สู่ขุนสู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ